ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปามมารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เรามากันแบบหน้าสดนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวเป็นรองพื้นอะไร แต่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ใช้สำหรับแต่งหน้านะคะ ก็คือรองพื้นแล้วก็พัฟนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ 2 อย่างนี้นี่คือสิ่งที่เราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ปามได้มาจากร้าน moshimoshi นะคะ อันแรกเป็นพับไข่น้อง moshimoshi ซึ่งปามไปชุบน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็มีแบบรอยที่ลูกกัดนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ 45 บาท นุ่มมากแบบนุ่มแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ แต่ปามรู้สึกว่ามันชอบตอนที่เขาไม่ชุบน้ำมากกว่า แต่เนื่องจากว่า เมื่อคืนลูกเอามาเล่นก็เลยต้องเอาไปซักก่อน เพื่อว่ามันจะได้ไม่สกปรกนะคะ ก็มันก็เลยยังแบบไม่ได้คืนตัวเป็นแบบแห้งนะคะ แล้วก็ไอตัว ไข่ที่เขาให้มาอย่างเงี้ย มันก็มีเหมือนแบบรูที่มันระบายอากาศ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่แบบต้องการเดินทางนะคะ 1 ฟอง 45 บาทนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ คือ moshimoshi The Air Puff นั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพัฟ cushion นั่นแหละ อันละ 29 บาท ก็ชอบมากเลยที่ มีแบบมีแพ็กเกจอะไรอย่างนี้เนาะ มันดูแบบว่าสะอาดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามาในลักษณะที่เป็นแบบถุงซิปล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบดูใช้งานยากนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ แบบเนี้ยโอเค ก็ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อพับจะเป็นสีเนื้อแบบนี้ มันจะมีความแบบละเอียดดีนะแต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากนะคะ คือก็สอดนิ้วได้ 3 นิ้วเลยนะคะ วันนี้เราจะลองทั้ง2แบบให้ดูกันเผื่อทุกคนสนใจนะคะ อุปกรณ์การแต่งหน้าการลงรองพื้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่แต่งหน้าอย่างเราๆเนาะ อย่างสาวๆของเรานะคะ บางคนอาจจะถนัดใช้มือใช้แปรงแล้วแต่ว่าพับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ว่ามันทำให้การลงรองพื้นของเราเนี่ยไวขึ้นนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะคะปามจะเลือกใช้เป็น Solar Foundation เหมือนเดิมนะคะ เบอร์ 30 ก็จะมีความเข้มกับผิวปามไปสักนิดหนึ่งนะคะ จะหยดลงมาที่ผิว ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ ช่วยเขานิดนึงในการแบบเกลี่ยๆไปที่ใบหน้าเนาะ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ฝั่งนึงแล้วกัน เริ่มต้นที่น้องไข่นะคะ ที่มันจะมีลักษณะเป็นแบบปาดแบบนี้ ซึ่ง moshimoshi จะมี2แบบเท่าที่เห็นก็คือมีแบบปาด แล้วก็แบบเป็นวงรีเลยนะคะ มันเลือกเป็นแบบปาดมานะคะ เดี๋ยวจะเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มมากๆเลย นะคะ คราวที่แล้วเรารีวิวฟองน้ำ 11 บาทไปเนาะ ก็ อันนั้นจะมีความแน่นมากกว่า พอมันคืนตัวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งยังไม่ซักเลยเนี่ย อันนี้มันจะมีความแน่นมากกว่า แต่อันเนี้ยนุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มมาก แล้วคือเนื่องจากพอเราไปชุบน้ำใช่ไหมคะ มันจะยิ่งทำให้รองพื้นมันมีความเหมือนแนบผิวมากขึ้น แล้วก็บางเบานะคะ แต่ถ้าไม่ชุบน้ำอะ มันจะได้เป็นความแบบแน่นขึ้นมานิดนึง มันแห้งไม่ทันอะนะทุกคน ถ้าถามนะ ปามชอบแบบไม่ชุบน้ำมากกว่าค่ะ แล้วตัวฟองน้ำนะคะ ไม่ได้ทำให้เหมือนเป็นเส้นน่ะ ฟองน้ำบางตัวที่ราคาถูกมากๆ หรือว่าไม่มีคุณภาพเลยอย่างเงี้ย บางทีมันจะแบบเป็นเส้นได้ แต่อันนี้ไม่เป็นนะคะ เนื่องจากว่ามันนุ่มมาก ใครที่ชอบแบบฟองน้ำแบบนุ่มๆอ่ะ น่าจะปลื้ม แต่ว่ารู้สึกว่าพอมันนุ่มมากๆ มันจะ control ยากนิดนึงอ่ะ มันแบบมันย้วย มันยวบ มันแบบเนิ้มเกินอะไรอย่างเงี้ย โอเค ฟองน้ำก็ กินรองพื้นไปประมาณนึง แต่ว่านี่มองว่าไม่ได้น่าจะกินรองพื้นเยอะหรอก เพราะว่าพอตัดออกมาน่าจะอยู่แค่ขอบๆเท่านั้นแหละ ต่อมานะคะเป็น The Air Puff นะคะ ก็จะไปชุบน้ำก็ได้ แต่ว่าปามจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ของ Hasaya Girl นะคะ ลงไปนิดนึง นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ ตบๆๆๆหน่อยเนาะ แล้วก็ลงที่ ผิวได้เลยนะคะ เอ๊ะ รู้สึกว่าฝั่งนี้ ดูปกปิดมากกว่าเนาะ ปามรู้สึกว่าพัฟเนี่ยไม่ค่อยกินรองพื้นเท่าไหร่นะ finish ไม่ค่อยแตกต่างกันเนาะ แต่อันเนี้ยจะมีความเหมือน เป็นผิว มีความผิวมากกว่านะคะ ฝั่งเนี้ยมันจะมีความแน่นขึ้นมานิดนึง ด้วยความที่มันเป็นพัฟลักษณะแบนๆแบบนี้ แล้วก็มันไม่ได้ เขาเรียกว่าไง ไม่ได้เอาตัวรองพื้นเข้าไปเยอะนะคะ แล้วก็สะดวกสบายเหมือนกันนะคะ ใครใคร่ใช้แบบไหนก็ จัดไปเลย โอเค คือด้านพับที่เป็นแบบสอดอ่ะ มันไวมากเลยอ่ะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ย เห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะลงคอนซีลเลอร์นิดนึง มันใช้เป็น Novo ตัวเดิมที่เคยรัก love แล้วก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ เดี๋ยวลงไว้ก่อนประมาณนี้เนาะ เนื่องจากว่ารองพื้นโซลาจะเข้มกว่าผิวปาล์มนิดนึงเห็นปะ มันจะมีความเข้มกว่าผิวปาล์มไปนิดเดียว แต่ว่ามันก็ใช้ได้ แต่เนื่องจากว่าหน้าปาล์มอะระหว่างวันมันจะออกซิไดซ์นะคะ อ่ะ กลับมาที่ฟองน้ำเหมือนเดิมเนาะ ก็ ลง เกลี่ยดีเลยนะ แล้วก็โอเค กินรองพื้นไปสักนิดนึง การปกปิดก็เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เห็นว่า เนี่ยมันเกลี่ยโอเคนะ เนี่ยเห็นไหม ค่อยๆเกลี่ยไป โอเคเลยนะ สำหรับตัวฟองน้ำที่นุ่มมากแล้ว 45 บาท แล้วมาต่อที่ตัวพับเลอะแล้วอะ ดูดิ ตัวของพับแบบสอดเนี่ยมันไม่ค่อยกินรองพื้นเนาะฉะนั้นเราจะเห็นแบบสีที่มันแบบค่อยๆกระจายกระจายไปเนาะ ถ้าถามนะตอนนี้มันชอบ อันไหนมากกว่าชอบแบบพับแบบเสียบแบบสอดนิ้วเข้าไปมากกว่า ความรู้สึกว่าพับแบบสอดนิ้วเนี่ยจะได้ finish ที่มีความแน่นมากกว่านะคะที่มีความปกปิดมากกว่า แล้วก็ข้างนี้มันจะมีความฉ่ำอะเหมือนแบบตัวฟองน้ำมันกรองรองพื้นเพื่อให้มันเป็นผิวแบบ dewy ฉ่ำๆไปแล้วแต่ฝั่งนี้มันจะมีความ แน่นขึ้นนิดนึงนะคะขนแมวเต็มหน้าเลยค่ะพอใช้แล้วนะปามรู้สึกว่าด้านเนี้ยมันจะได้ finish แบบ glow หน่อยทุกคนรู้สึกไหมว่ามันจะมีความ ฉ่ำๆอะหรือมันเพราะแบบชุบน้ำหมาดๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย finish มันก็จะแตกต่างจากพับที่สอดนิ้วสอดนิ้วมันจะมีความเหมือนแน่นขึ้นมีความปกปิดมากขึ้นแต่ว่านิดเดียวไม่แทบไม่แตกต่างถ้าดูที่ใต้ตาอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะใครชอบฟองน้ำแบบนุ่มก็ลองแบบนี้แบบ45บาทใครชอบแบบพับก็อันนี้ก็ได้29บาทราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งก็แตกต่างกันอยู่ประมาณ10กว่าบาทนะคะ แล้วก็ดีทั้งคู่อ่ะแต่ว่าด้วยส่วนตัวนะตอนนี้ปามชอบแบบพับมากกว่าเพราะว่า ตัวแบบพับเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะมันจะเข้า ซอกได้ง่ายแล้วนิ้วเราอ่ะสอดได้ถึง3นิ้วเลยพอมันสอดได้เยอะเนี่ยมันก็จะแบบ control บังคับไปได้ในทิศทางที่เราต้องการบางแต่ก่อนนะพับ cushion บางทีแบบสอดได้แค่2นิ้วอะไรเงี้ยแต่เนี้ยทำมาให้มันกว้างก็สอดได้3นิ้วมันก็ง่ายนะคะแล้วก็พอมันเป็นแหลมๆมันก็จะเข้าซอกได้ง่ายขึ้นแต่ตัวนี้มันก็แหลมเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าด้วยความที่มันเป็นฟองน้ำมันก็จะมีความแบบ นิ่มย้วยอ่ะมันก็เลยจะเข้าในความรู้สึกความรู้สึกว่ามันเข้า มุมไม่ค่อยโอเคนะไม่ได้ค่อยโอเคแบบมันเข้าอาจจะยังไม่ถึงขนาดเนี้ยตัวเป็นพับเนี่ยพับได้เห็นปะพับแล้วก็เข้าอย่างเงี้ยอ่ะโดยรวมก็คือชอบพับแบบสอดมากกว่าแต่ใครใคร่ใช้แบบไหนก็เลือกเอาตามสะดวกเลยนะสามารถซื้อได้ที่ moshimoshi ทุกๆสาขาถ้าเป็นแถวบ้านปาล์มที่ระยองจะมีที่แพชชั่นระยองนะคะแล้วก็มีที่เซ็นทรัลระยองนะถ้าที่ระยองนะส่วนถ้าที่กรุงเทพแถวบ้านปาล์มจะมีที่ The Street ค่ะใกล้มากแบบ สาขาใหญ่อยู่แล้วก็คนเยอะมากนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันนะคะเผื่อแบบใครสนใจเนาะอุปกรณ์การลงรองพื้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะเอามารีวิวกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นแปรงรองพื้นพับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญสำหรับคนที่แต่งหน้าอย่างเราๆเนาะ ช่องนี้จะไม่ใช่ช่องที่ราคาแพงนะคะเกิน300แล้วก็คิดหนักแล้วนะคะก็ราคาหลักสิบนะคะเท่านั้นเองแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะเดินเข้าไปที่ moshimoshi หรือว่าจะสั่งผ่านแอปส้มก็ได้เขาก็มีแอปส้มด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้เจอกันใหม่ EP หน้า นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปามด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะริวจ้าบาเมริก Twitter ไลน์เจี๊ยบบาเมริกนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ใครใจดี donate กดปุ่ม super thanks ให้ปามก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะดูโฆษณาทุกๆชิ้นก็ได้เช่นกันนะคะ love มากเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย